ทำไมเนี่ย
เราแค่อยากรู้เอง
เฮ้ยไอ้กระต่าย
ไม่นะ
ทำไมมันอยู่ใกล้ๆอย่างวะ
ก็บอกมาก็ได้แหม เราก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอก
ลาลาบาย
เขาไม่ชอบให้ถาม ไม่อยากพูดก็คือไม่ต้องพูด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันหนีผีก่อน
แล้วทำไมไม่บอกไม่เข้าใจ
ลาลาบาย ลาลาบาย
รู้แล้วเห็นแล้ว
ก็แค่บอกมา
ไม่มีเดือดเต้น
เกลียดตัวนี้ที่หาย
ไม่นะ
ปาขวาแล้วแบบ ลุ้นจะโดนไม่โดน
มาดิครับ
แหมพิมมี่คู่เธอชอบเล่นฮันเทสไม่ใช่เหรอ
ใช่ ลบเกมไปแล้วล่าสุด
อืม
มาดิครับ
ถึงกับลบเลยเหรอ
ใช่ลบไปแล้ว
โอ้ยเสร็จไปเครื่องหนึ่ง
ห้องวีอยู่ห้องตรงกลางนะ
ฝีมือจัดจัด อะไร ไอ้หนู เฮ้ยเขามีกั้นในนี่ด้วย กันไม่ฉาย กันไม่ฉาย อุ้ยไม่โดน ก็มาดิจ้ะ
เมื่อไหร่ไอ้นี่มันจะ ล็อกเครื่องมันจะหลุดมา
ไปแล้วลงไปแล้ว
เออ เขาล่องหนไปหาคน ที่แกะโทเทมแล้ว อ้อมมาอ้อมมาใครจะมาช่วยอ้อมมาอีกทางหนึ่งอย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น คนมาช่วยแล้ว โอเค
เออ กันได้
เอมมี่อยู่ไหนเขาจะไปให้
อยู่แถวบ้านใหญ่
อีควาย
กัน เข้ามาดิครับ
เองอะ
นอน
อุ้ย
เออ
เอมมี่เดี๋ยววิ่งขึ้น เอาไอ้เพื่อนเวน มันเดินผ่านหน้า
โดนแดงหลังไปดิครับ
รีบไปช่วยนะ ไปไหนวะไปแท้งเหรอ
ไปสุดท้ายจ้า ไปบ้านเล็กดีกว่า
ตามพี่ปออยู่
อะไร สุดท้ายละ พี่จะยื้อไว้ให้นานที่สุด
<laughs>
โอเค เรื่องอยู่ไหนอีกอะ
เอมมี่มันมีเครื่องอยู่ในโรงงานอะเครื่องหนึ่ง
โอเค อืม เสียงอยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
ฟังเสียง เสียง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ว้าย
อดทนไว้
ไหนไม้ ต้องการไม้เดี๋ยวนี้
เปอร์แล้ว60เปอร์แล้ว70แล้ว80แล้ว
เอ้ยจะตาย
ทำไมเสียงมันใกล้เราจังวะ
90 100
โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้ง
โอ้โหตรงนี้เลยนะ
ต่อหน้าต่อตา พ่ออยู่ตรงนี้เอมมี่
ไอ้เออ
อะไรวะ
มันไปไหนแล้วอีอยู่ไหน
ยังอยู่พี่
อยู่กับพี่ปอ ลองโดนหน้า
มิกกี้ไปไหนแล้วอะ
เมื่อกี้ไปเล่นเกมอื่น นี่ ยังคงสเต็ปเดิม
ตาบอดจ้า ไม่
โรงพยาบาลยังไม่ได้ใช้เลยน่ะ
ช่วยด้วย
<laughs>
เพื่อน
ตาโอ้ย
เพื่อนอยู่ไหนอะ
นี่
ตาบอด
อย่างทันนะ
ตาบอดเลย
เพื่อนอยู่ไหนอะเอมมี่
ตาบอดอีก ตาบอดเต็มๆเลยอยู่แถวบ้านเล็ก
เฮ้ย ลงแถวไหนดี
เครื่องเสร็จแล้ว
มันยังตามพี่อยู่เลย
เอามาแล้ว ไปด้วย
ทางซ้ายมีไหม
ประตูขวานะ
มันไปที่ประตูอะ ตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายแล้ว
เขาอยู่ขวากับลุง
อืมอยู่คนละฝั่ง เปิดเลยเปิดเลย อยู่แถวพี่ปออยู่ อีกประตูหนึ่งอะ
ตอนนี้เปิดประตูอยู่ไหม
เปิดอยู่เปิดอยู่ รอรอเนี่ย99แล้ว เออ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 เห็นบ้านใหญ่ปะอยู่ตรงเออเออ เออเออวิ่งวิ่งวิ่งลงไปอีกนั่นน่ะนั่นน่ะประตูนู้นน่ะ เอ้าเห็นอีก
เอ้ย
ไม่นะ
รอดรอดรอด
<laughs> เกือบ
รอด
โอ้ยออร่าไฟนี่แบบตามติดเลยอะ
พี่เอามงกุฎมาได้
<laughs>